โอ้เรือเยอะขนาดนี้ไปยังไงวะเนี่ย โอ้โห จะไปยังไงวะเนี่ย เสร็จแล้วครับ โอ้โห เหงื่อโชกเลย โอ้โห สุดยอด ร้อนอีกต่างหาก ครับผม สวัสดีครับผม วันที่สิบมีนาหกห้าครับ เจอมิมรังมาเริ่มเลยเนี่ย รังสวย ดูหัวน้ำอูเหมือนกัน แต่ไม่รู้มาลุ้นกันว่าจะมีหัวน้ำไหม ช่วงนี้ขอเก็บมิมไปก่อนครับ ผึ้งหายาก และอีกอย่างน้ำมิมเต็มดีด้วย รังใหญ่ๆทั้งนั้น โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ขึ้นครับขึ้นครับ ลองดูครับ มีน้ำ โอ้โหน้ำมีครับผม น้ำมีน้ำมี ขออนุญาตนะครับ น้ำสวยเลยครับผม ขออนุญาตหน่อย มือเกะกะครับเอาออกให้หมด ไปครับครับคุณแม่ อือหือช่วงนี้ บอกแล้วว่า เหม็นดุช่วงนี้ ยื่นมือไปเป็นไฟยื่นมือไปเป็นไต่เลยนะครับ เก็บพบอีกรอบเจอกบ เห็นจัดครับผม ดุครับ เบาครับผมเบา เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นครับเดี๋ยวหล่น จะลงแล้วจะลงแล้ว ตัวหล่นครับผม มือดีอยู่ แต่ตัวร่วง ตอนนี้ทำงานไว้เดี๋ยวมาเป็นจับสิ่งนี้ครับ โอ้โห ทำยังไงดี ไม่ให้ร่วง วางไว้ก่อน โอ้ นี่ฮะ โอ้โห สวย สวย อนุญาตลงนะครับ โอ้โหล่วงแล้วครับผม โอ้โหล่วงแล้วครับผมโอ้โหล่วงแล้วครับผม รังร่วงเดี๋ยวผมเก็บรังไว้ให้เขานะครับ รัง ที่นี่ โอเคครับ สวยอยู่ออกออกข้างนอกครับผมเดี๋ยวเข้ามาเก็บรัง โอเคครับ ไปวันนี้วันที่สิบมีนาหกห้าครับผม ดูเครือเยอะขนาดนี้ไปยังไงวะเนี่ย ไม่รู้จะนางฟ้า หรือว่า คุณปู่ทวด คอยลุ้นกันครับผมดูเครือ โอ้โหจะไปยังไงวะเนี่ย สุดยอดเลย รังไม่โตเท่าไหร่ แกงมอไซค์อ่ะ ลุ้นเอาครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวค่อยไปชมผลงานข้างล่างนะครับ ไม่มีที่หนีบไม่มีที่อะไรทั้งสิ้นเลยดู เครือเยอะผมมุดเครือไปเนี่ย กูจะมุดถึงเครือมีหนามด้วย โอเคครับผม เสร็จแล้วครับ โอ้โหเหงื่อโชกเลย เครือเยอะ ขออนุญาตเก็บนะครับผมเดี๋ยวชมผลงานกันข้างล่าง โอเคครับขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวก็ดูผลงาน เกือบตาย ดูหน้าคนครับ หอบมาก โอ้โห สุดยอด ร้อนอีกต่างหาก โอ้โห โน่นนะคนงานอยู่บนยอด โอ้โห ดีที่ไม่ได้ใช้ทอย เดินตามเครือโอเคครับขอเก็บผึ้งก่อนนะครับผม ครับผม ขาวๆสวยๆ ขาวๆสวยๆครับ ใส่ถุงเก็บครับผม สวยเลย ช้ากว่านี้ถอดแน่ วันนี้ขอ เดี๋ยวรีบกลับไปรับลูกอีกครับผม ขออนุญาตรีบเก็บรีบกลับนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้อง คานไปยังก็ เล่น เขาคล้ายลูกเสือเขาคล้ายรอดอเขาคล้ายทหาร โอ้โห รอดเครือ อนุญาตเก็บนะครับ วางไว้ครับผม น้ำได้นิดหน่อยครับ ไม่เยอะ น้ำได้นิดหน่อย อืมอร่อย ตัวนอน นะครับน้ำ โอเคครับเก็บครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ